มาไงขยายขยายอ่ะ
กว่าได้ที่ไปเสร็จพอดีอ่ะ
อ่ะต้องเฉียงๆอ่ะ
ผม
ต้องยืนเฉียงๆอ่ะ
โอเค
ฉันต้องยืนเฉียงๆนางงาม
โอเค
เนี่ยนะคะก็เฉียงเฉียงๆไง
อย่ายืนบายให้มันเต็ม
ร้านอื่นเดี๋ยว
มันไม่ได้แล้วพื้นที่จำกัดต้องเอียง
โอเค
เพราะว่าเขายืนเต็มที่แล้วเรา
ไปโทรศัพท์บังหน้า
ตัดกับลูกน้องอะไม่สวยต้องเจ้านาย ต้องคนคุมอะ
ถ้างั้นไปต้องไปตัดกับสมศักดิ์ชลาชนแล้วล่ะ เจ้าของเลย
อยู่ไหน
โทรตามอยู่
10 รูปใช้ได้หนึ่งรูป
บาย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  อวยพรวันเกิดให้พี่จอยกม9หน่อย
อวยไปแล้วอวยแล้วค่ะ
เอาเหรออุ้ยเขาอวยแล้วเหรอ
เห็นไหม
เฮ้ยเลิศเลิศ
จอยกม9อะไรนะ
เออกิโล9วันนี้เขาไปเที่ยวนะพี่จอยน่ะ ไปเที่ยวทะเลไอ้ยะ พี่จอยไปเที่ยวทะเล เที่ยววันนี้แหละเขาไปวันเกิดเขาใช่
พี่โอ๊
จ๋าโอ้โทษโทษ
มีสาวหมดให้
มองพี่ยักษ์หน่อย
มอง พี่ยักษ์โคตรหน้าเด็กเลยอ่ะมัดผมอะไรเนี่ย
มองพี่บ้าง มองทุกคนเนี่ย
โอ้มาติดมานี่ หันมานี่
แค่นั้นแหละพี่ยักษ์ไปละ
ไล่อ๋อเขากำลังไล่กล้องกันอยู่เหรอ
แล้วพี่นี้ไม่ไปด้วยอ่ะ
เอา ก็ไม่ใช่ฝาแฝดกันขนาดนั้นไหม
ไบร์ทพี่ไก่ร้องไห้อะเมื่อวาน
ทำไม
ตอนไบร์ทล้มรอบแรก
นึกว่าล้มตกใจ
เหรอ
นึกว่าล้มจริง
ร้องไห้เลยเหรอ
ไม่เปิด
ยิ่งกว่าพี่ปอยพี่ปอยแค่ไม่รู้แต่พี่ไก่ร้องไห้
ไม่เปิดให้
สวย รูปสวยนะ
สว่าง
วันแรกดี
แล้วให้หน่อยดิ
แล้วแต่วัน
เพราะฉะนั้นต้องมาดูทุกวัน
ขอตักเสียก่อนได้ไหม
พี่จ่าเสียงดังนะ
ไบร์ทพี่ขอกู้ตังค์หน่อย
พี่สุนับ
ไบร์ทพี่ขอกู้ตังค์หน่อย
แบลให้หน่อย
ขอกู้ตังค์หน่อย
แบลให้หน่อย
ขอกู้ตังค์
ขอแบลรูปนึงหนึ่งแบล
ขอแบลลูก
พี่โอไม่
แบลลูกนึงแล้ว
ดองไว้
ให้พี่สุดีกว่า
ดองเค็มหมดแล้ว
เออมันให้สมตำแหน่งไงพี่โชคเนาะ
ถ่ายไปก็แค่นั้นแหละไม่ต้อง
เจ็บอ่ะ
เอาดิขอแบ๊วยัง
ได้แบ๊วยังอ่ะพี่โชค
ไม่ได้ยังไม่ได้แบลเลย แบลมาดิ
โอ้ยไม่ใช่แบ๊วแล้ว
อันนั้นมันแค่คิ้ว
ไม่ทัน
เอาไหมเอาไหม
เปลี่ยนจากจมูกเป็นแก้มเป็นชนะชาย
คือคิดอยู่หรือว่าอะไร
ไม่คิดไม่ทำ ไม่ได้คิดไม่ท
เออไม่รู้อ่ะ ไปรู้สึกว่าไปยกแล้วเบาลง
เออเขา
ำนะ
คิดว่าไปแข็งแรง
เออ
แรง เฮ้ยแต่เมื่อวานยกตัวปลิวมากอ่ะ
แสดงว่าเขาช่วยกระโดดเขาพยายามลด
แต่ตอนยกรอบสุดท้ายเหมือนเขาจะหล่นเลย อย่างเงี้ยเห็นไหม
ไม่ไปก็ถามแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนั้นนะคะ ยอมเอาลง
เฮ้ยจริงเหรอ ไปเก่งสุดฤทธิ์แล้ว ไม่ใช่วันแรก เมื่อวาน ไม่มี
สัปดาห์ไม่มี
ทำไมต้องเสียงสูงอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้เลย
เมื่อวานนี้
พี่โชว์นะไว้
แต่ว่าไม้ก็มีหลักฐานนะ เมื่อคืนน่ะก็มีหลักฐานนะ
ในคลิปมัน
จะถามว่ากินอะไรยังคงไม่ต้องถามใช่ไหมเพิ่งตื่น เพิ่งตื่นยังไม่กินอะไร
โอ้ย57 57อ่ะไปหานี่
พี่นิกวะ พี่นิกกินไม่รู้เหรอ
หลับตายาวนะตอนนี้
มันหลับไหมเปล่า ตื่นลูก
ตื่นเถอะลูก
ตื่นเถอะลูกอันนี้หลับจริงอ่ะ แต่เราไป
เอาถุงนอนไหมเอาผ้าห่มไหม
บราโว
เกตแอร์
โอ้ยไปอินมากเลยทุกคน ถ้าแพ้นี่แบบเสียลงมาก